สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กชายโรดีอาเวเลเดสวันนี้เด็กก็จะมาอ่านสระ
เออ
เออนะคะ
จอเออ
จอเออเจอ
เจอ จอเออ
จอ
เออ
เออ
เจอ
เจอ
พอแอะ
พอแอแพะ
Dek baca panak-panak, dek tarik panjang apa? เจอแพะ
เจอแพะ
ชออะชะ
ชออาชา
นออี
นออีนี
อืม coy ปอไอ
ปอไอไป
จอเออ
เจอเจอ
อืม ชะนี
ชะนี
ไป
ไป
เจอ
เจอ
พอแอะ
พอแอะแพะ
ตออาตา
ตออาตา
สอเอีย
สอเอียเสีย
เสีย แพะ
แพะ
ตา
ตาเสีย
อืม งอเออเงอะ
งอเอเง
อืม งอเออ
งอเอเง
อืม banyak pada. งออะงะ
งออะงะ
เงอะ
เงอะ
งะ
งะ
พอแอะ
พอแอะ
แพะ
แพะ
ทออัม
ทออำทำ
อืม งอเออ
งอเอ
เงอะ
เงอะ
สุปอยองอ
งอเอเงอะ
เงอะ งออะ
งออะ
งะ
งะ
งออะ
งออะงะ
แพะ
แพะ
ทำ
ทำ
เงอะ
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 งะ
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 อืม ทอเออเถอะ
ทอทอเออเธอ
อืม ปอไอ
ปอไอไป
อืม ทอเออ
ทอเออเธอ
ไป
ไปเธอ
เถอะ อืม ชอ
ชอ
อะ
อา
Baca lah ชออะชะ
ชออะชะ
นออี
นออีนี
อืม นอแอะ
นอแอะแนะ
อืม นออัม
นออำนำ
อืม satu tu. Buang hak ni. พอแอะ
พอแอะแพะ
แพะ พอแอะแพะ
พอแอะแพะ
ชะนี
ชะนี
แนะ
แนะนำแพะ
นำแพะอืม ปอไอ
พอไอ
ไป
ไป
Coba bangat atas tak boleh. หออา
หออาหา
รอฤาษี
ฤาษี
ทอเออ
ทอเออเธอ
ไป
ไป
หา
หาฤาษีเถอะ
ฤาษีเถอะฮะฤาษี
ฤาษี
มออี
มออีมี
อืม ขออา
หออา
ขา
ขา
ทออา
หออาถา
ถา ทออัม
หออำทำ
ตออา
ตออาตา
ดออี
ดออีดี
ฤาษี
ฤาษี
มี
มี
คา
คา
ถา
ถา
ทำ
ทำ
ตา
ตา
ดี
ดี
ยอเออเยอะ
เยอะเออเยอะ
ยอ
ยอ
เออ
เออ
เยอะ
เยอะ
ยอแอะ
ยอแอะแยะ
เยอะ
เยอะ
แยะ
แยะ
ฤาษี
ฤาษี
ดออู
ดออูดู
ลอแอ
ลอเอเล
ตออัว
ตอตออูตัว
เอ้ยตาเขานี่
ตออาตา
อืมแพะพอแอะ
พอแอะแพะ
ดออี
ดออีดี
ฤาษี
ฤาษี
ดูแล
ดูแล
ตาแพะ
ตาแพะ
ดี
ดี
อืมพอแอบ
พอแอะแพะ
ดออี
ดออีดี
จอไอ
จอไอใจ
พอแอะ
พอแอะแพะ
มออี
มออีมี
ตออา
ตออาตา
ดออี
ดออีดี
แพะ แพะ
แพะ
ดีใจ
ดีใจ
แพะ
แพะ
มี
มี
ตาดี
ตาดี
ดออู
ดออูดู
ออะ
ออะอะ
รอไอ
รอไอไร
ยอเอะ
ยอเอะเยอะ
ยอแอะ
ยอแอะแยะ
ดูอะไร
ดูอะไร
เยอะแยะ
เยอะแยะ